รถไฟ สายแม่กลองครับสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับ สุดรางแค่นี้นะครับ สุดสายแค่นี้วงเวียนใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมช่องของ ผมนะครับ
นะ
ตอนนี้ก็รอรถไฟมานะครับ จากวงเวียนใหญ่ไปบางบอนซื้อตั๋ว 5 บาทเองนะครับ 5 บาทจากวงเวียนใหญ่ไปบางบอนนะครับ
มหาชัยก็7 บาท
สถานีนี้จะมาสุดสายแค่วงเวียนใหญ่นะครับนี่ไงครับ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ไง สุดสายแค่นี้นะครับ ทีนี้ก็ต้อง รอนะครับ รถจะออกประมาณ 7 โมง 7 โมงเช้า ไปถึงบางบอนก็ 7:15นะครับ
แม่กลอง
สุดสายแค่แม่กลองใช่ไหม มหาไซบ่แม่นบ่
มหาชัยสุดสายมหาชัย
มหาไซบางบอน
ณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
ตอนนี้
1 ขอบคุณค่ะ
รถไฟมาแล้วนะครับ
Attention please, the arriving train is
มา สุดสายที่วงเวียนใหญ่นะครับ
commuter train number 4321 from วงเวียนใหญ่
เดี๋ยวจะถ่ายตอนรถไฟจอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
to Mahachai. Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number 1.
เนี่ย
Thank you.
มาแล้วมาแล้ว เนี่ยพี่น้อง รถไฟ สุดแค่นี้นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี
ป่ะ
วงเวียนใหญ่
เดี๋ยวพา
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ท่านผู้ชม ขึ้นรถไฟเลยนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
จากวงเวียนใหญ่ไป บางบอนแค่ 5 บาทเองนะครับ 5บาท
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ว้าว ลง มาก็เยอะเหมือนกันนี่
Attention please, welcome วงเวียนใหญ่ Station. Please check your belongings before leaving the train.
เสียงรถดังมาก ผมจะไปขึ้นตรงท้ายๆนะครับ ตรงหัวมันเลย ขึ้นแล้ว นี่สุดแล้วนะครับ สุดหัว
มหาชัยเพื่อจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารคอยประสงค์จะเดินทางโปรดเช็คขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย
สุดยอดเลย <laughs> นี่คือรถไฟ รางนะครับ
ขอบคุณค่ะ Attention please,
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
please the train.
รถไฟสายนี้นั่งจากวงเวียนใหญ่ไปถึงมหาไชยได้เด้อครับพี่น้อง ใครจะไปเนาะครับ ใครจะไปใครจะมาก็มาได้นะครับ ตอนนี้รถไฟออกแล้วนะครับ ดูบรรยากาศข้าง รางรถไฟนะครับ มีร้านขาย กับข้าวทุกอย่างเลยนะครับ ก็ รถปกตินะครับ จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ว้าวพี่น้อง ที่แรกผมก็คิดว่าจะไม่เร็วเท่าไหร่เนาะมาแล้วพอมานั่งปั๊บเร็วอีหลี ดูนะ บรรยากาศตาม ข้างรางรถไฟนะครับ ยื่นกล้องออกข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวหาย สถานีต่อไปน่าจะเป็นตลาดพลูนะครับท่านผู้ชม โอ้ อากาศดีมาก
ทราบที่นี่สถานี ตลาดพลูก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ถึง
Attention please, welcome to ตลาด
ออกจากสถานีรถไฟตลาดพลูแล้วนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้นั่งรถไฟแบบนี้เนาะ นี่แหละครับประเทศไทยเนาะ ค่ารถ อะไรก็ ไม่แพงนะครับ ผมนั่งจากวงเวียนใหญ่จะไปบางบอนแค่ ตั๋วแค่5 บาทเอง เร็วมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากข้างทางนะครับ ลมพัดเย็นสบาย
ต้นก็สร้างไว้ จอดรถ
วุฒากาศ เร็วมากเลยนะครับ คุ้มมาก ค่ารถไฟแค่5 บาท
ข้ามแม่น้ำก็มีเลี้ยว
เออ อ่ะเหรอ
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา
เออแล้วนี่มันทะลุคลองไปแยกมาวัดหนังอ่ะ
โอเค อ่า
เดี๋ยวดู
พาท่านผู้ชม รับชมบรรยากาศแถวกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้อง
นั่นก็ข้าม
เดี๋ยวนู่นนะจะออกไปบางบอนแล้วเด้อ เออ
ได้ดูแม่น้ำไปเลยนะ ได้เลย จะถึงแม่น้ำแล้ว ดูดีๆ เราเป่าให้แล้ว แม่น้ำดูแม่น้ำ
อ่า
นี่วัดหนัง
ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารลงแล้วนะครับ รถไฟนี้ทุกสถานีนี้จอดแป๊บเดียวเองนะครับ ว้าว ความเร็วไม่ธรรมดานะครับ
ได้ประมาณ 5 ไม่เหลือเหมือนกัน
สถานีบางบอนนะครับ เดี๋ยวกัน สถานีรถไฟบางบอนนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน